ลงครั้งแรก 90 ต้น
เก้าสิบต้นเก้าสิบเก้าต้น
ตาย 99 ต้นแหมปลูกเลขหมดเลขดีเลขดีด้วยนะ ยอดเยอดขยับดีนะรอบนี้
ครับ อืม
ยอดโดยรวมก็ไปดีนะพี่ เพราะฉะนั้นปีนี้สำหรับต้นใหญ่ตอนนี้พี่มีต้นใหญ่อยู่หลายหลายสิบต้นแล้วนะนะครับ
หลายต้นครับ
ปีนี้ต้องโฟกัสเรื่องใบมากขึ้น
เรื่องใบเรื่องฉีดยา
ใช่ครับเห็นดอกแล้ว
ทีนี้เห็นดอกแล้วครับที่อืมมีความหวังนิดนึงครับ
เริ่มมีความหวังมานิดนึงแล้ว แต่ปีหน้าต้องเห็นลูก
เห็นลูกใช่ครับ
เห็นลูก เนี่ย ดูนะ นี่คือแนวทางคิงเป๊ะเลย ให้แสงเข้าได้ ลมเข้าได้
ครับ อืมอืม
นะครับ ก็ไลเคนก็จะขึ้นในลักษณะนี้
แขนงไม่มี
วิวสวยมาก
ตอนแรกว่าจะขึ้นไปทำบ้านหลังนึงยังยังยังไม่เสร็จ
นาบัว เดี๋ยวนะ บ้านหลังไหนพี่
นั่นแหละข้างบนนะครับนนอาจารย์ อันนี้ก็จะเป็นของพี่ชาย
อ๋อ
ตรงกลางเป็นของแม่ อันนี้เป็นของผม
อ๋อ อ๋อ
ด้านหน้าเป็นของพ่อ
ควรนะครับ มีทุกสีที่นี่
ที่หลักๆก็เริ่มจากตัวนี้ก่อน
ใช่ครับนนนี้ก่อน
อ่าเริ่มจากตัวนี้ใช่
ตัวนี้ใช้มาสี่ปีกว่าแล้ว
อ่า แล้วก็
ค่ะแล้วก็
นะครับ
มาตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้
นี่ และอันนี้ก็เพิ่งเริ่ม
อันนี้ใหม่ล่าสุด
ตัวนี้ใหม่ล่าสุด
เอามาได้
ใช่
อันเนี้ยทำใบใหญ่
หนึ่งเดือน
อันนี้มารอบที่สองละ
ฐานใหญ่
เอามาเสริมมาเสริมประสิทธิภาพของสี
อืม
อืม
ฟ้ากับสีเขียว
มาดูเลยขอขออนุญาตสามร้อยต้น ไม่เพิ่มไม่เพิ่มแล้ว พี่ก็บอกว่าไม่เพิ่มแล้ว พอละ
หยุดก่อนครับ
หยุดก่อน ลงเป็นอย่างอื่นแทน
อ่า